ล้ำหน้าโชว์
คุณผู้ชมครับเบื้องหลังการถ่ายทำของล้ำหน้าโชว์ในแต่ละคลิปนะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูคลิปรีวิวของผมแต่ละคลิปคุณผู้ชมจะสังเกตว่าเราจะมีช็อตที่เป็น Product Shot หรือว่า Pack Shot เราก็อาจจะมีการปรับโทนสีของการถ่ายทำนะครับเป็นโทนมืดๆหน่อยแล้วก็ใส่แสงสีเข้าไปเพื่อย้อมให้ภาพมันดูตื่นตาตื่นใจเบื้องหลังของการถ่ายทำแบบนี้คือไฟ2ดวงนี้ครับนี่ก่อนหน้านี้ผมใช้ไฟ2ดวงนี้นะนี่คือ Aputure ALMC ที่ผมเคยรีวิวไปด้วยใครอยากรู้ว่าสเปคเป็นยังไงไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับลองไปค้นดูในล้ำหน้าโชว์นี่เป็นไฟ RGB ดวงเล็กๆที่ทำให้เราสร้างแสงสีอยู่ในช็อตวิดีโอของเราได้สวยงามมากๆเมื่อก่อนผมใช้2ดวงนี้ครับวันนี้นะครับผมได้ศูนย์หน้ามาใหม่อีกคนหนึ่งโอ้โหคราวนี้ full team เลยนะครับซาร่ามาเน่นี่ครับฟีมิโน่นี่เอ๊ะหรือว่าจะเป็นติโมเวอร์เนอร์หรือว่าจะเป็น <laughs> คูตินโยโอ้โหไปกันใหญ่แล้วไปเรื่องบอลนะฮะนี่คือไฟ RGB ทรง tube นะฮะยี่ห้อ Nanlite ครับรุ่น PavoTube 2 6C เป็นไฟแบบ RGB อีกดวงหนึ่งที่มีลักษณะเป็นทรง tube ยาวๆทำให้เขามีพื้นที่การส่องสว่างค่อนข้างเยอะแล้วก็กินพื้นที่รัศมีในการส่องเนี่ยมันจะสว่างค่อนข้างมากเป็นไฟย้อมด้านหลังที่สวยอีกดวงหนึ่งเลยแล้วมีความสว่างดีมากๆครับตัวนี้สว่างสุดได้ถึง520 ลูเมนไฟแบบนี้มีประโยชน์ยังไงเขาสามารถทำงานได้ถึง3โหมดด้วยกันโหมดที่1คือโหมด CCT CCT ย่อมาจาก Correlate Color Temperature นะครับนั่นก็คือโหมด Daylight เนี่ยเราสามารถปรับอุณหภูมิสีของแสงขาวได้ให้ตั้งแต่แสงออกโทนเหลืองๆส้มๆนะครับ 2,700K ไปได้สูงสุดถึง 7,500K นี่ออกอมขาวโอโมออกฟ้านิดๆเลยมันสามารถปรับสีของสีขาวได้โหมดที่2ก็คือโหมด HSI ก็คือ Hue Saturation Intensity เป็นโหมด RGB นั่นเองครับสามารถปรับสีสันได้16ล้านสีเลยแล้วก็โหมดที่3ก็คือโหมด Effect ตัวนี้มีเอฟเฟกให้เลือกถึง15แบบโอ้โหเจ๋งมากๆตัวเขาเองเนี่ยเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับแล้วด้านหลังก็จะมีแม่เหล็กนะครับทำให้เราสามารถแปะติดกับวัตถุต่างๆพวกขาไฟแท่งไฟอะไรได้นะติดกับวัตถุเป็นเหล็กโดยที่เขามีมิติในการติดด้วยนะติดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะติดเอียงอย่างนี้ก็ได้ เอียงอย่างนี้ก็ได้เอียงอย่างนี้ก็ได้นี่มันเป็นสามเหลี่ยมมันเป็นด้านๆอย่างนี้นะครับแล้วมีแบตเตอรี่อยู่ในตัว 2,200 มิลลิแอมป์เปิดความสว่าง 100% อยู่ได้นาน 65 นาทีอยากใช้ได้นานกว่านั้นไหมถ้าอยากใช้ได้นานกว่านั้นเสียบ power bank ครับ <laughs> คราวนี้นานเท่าไหร่ก็จัดกันไปเลยเต็มที่มันเป็นไฟที่เอาไว้เสริมครับคือมีไฟดวงนี้ดวงเดียวเนี่ยคุณจะสามารถใช้งานกับงานถ่ายทำของคุณได้หลากหลายมากๆสมมติคุณจับคู่กันกับ Nanlite ที่เป็นไฟ key light คุณอาจจะไปซื้อ Nanlite รุ่น Forza 60 หรือ 60B มาโอ้โห 60B นี่เข้ากับตัวนี้มากเพราะว่าเขาสามารถปรับเคลวินได้องศาของสีขาวคุณก็ปรับองศาให้เท่ากันแล้วใช้ตัวนั้นเป็น key light แล้วใช้ตัวนี้เป็น fill light ครับลบเงาบนใบหน้านี่มันก็สวยขึ้นมาเลยใช่ไหมครับหลังจากนั้นคุณใช้ดวงนี้ยิงเป็น backlight ก็ได้ คือมันเสริมได้หมดเลย แล้วแต่ว่าคุณจะเอาไปใช้แบบไหน หรือเปลี่ยนเป็นโหมด RGB แล้วก็ยิงย้อมสีข้างหลังไปเลย ย้อมสีที่ตัว Product ย้อมสีที่วัตถุที่ถ่ายก็ทำได้ เจ๋งมาก ๆ ครับนี่ครับ 3,100 บาท ราคาไม่แพงด้วย NanlitePavoTube 2 6C อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเมนูด้านหลังกัน นี่คือส่วนควบคุมของ NanlitePavoTube 2 6C นะครับ กดเปิดสวิตช์ขึ้นมานี่ฮะมีคำว่า Nanlite บนหน้าจอปี๊ดฟึบนี่เขาก็จะสว่างขึ้นมา โหมดแรกคือโหมด CCT นะครับ Correlate Color Temperature นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเคลวินให้ดูนะครับ ว่าเราสามารถปรับอุณหภูมิสีของแสงขาวด้านนี้ได้นะครับ ลดต่ำสุดก่อนเลยนี่ฮะ ผมลดลงมาสุดเลย 2,700K ก็จะได้แสงเหลืองๆ อุ่นๆ อย่างนี้เลยนะครับ เร่งขึ้นไปสุดครับ ฟ้า ออกฟ้าเลยเห็นไหมฮะ 7,500K นี่ความสว่าง 18%นะครับคุณผู้ชม ถ้าผมเปิด100นี่คือเราไม่ต้องดูกันแล้วภาพนี้นะฮะระเบิดระเบ้อนะฮะความสว่างสุดๆ แล้วพอเราลดความสว่างลงระยะเวลาในการใช้งานก็จะนานขึ้นนี้ได้ถึง 4.1 ชั่วโมงอ่ะดูสิ เปิดแค่ 18%เปลี่ยนโหมดครับ โหมดถัดไปนี่เป็นโหมด HSI นะครับ Hue Saturation Intensity เราก็จะสามารถปรับสีได้ ปรับตั้งได้ 2 ค่านะครับ ก็คือตัว Hue กับตัว Saturation Saturation ก็จะเป็นความเข้มของสีนะตั้งแต่ 0 ถึง 100 คุณอยากเอาเข้มมากเข้มน้อยแค่ไหน ส่วน Hue ก็เปลี่ยนสีเลยครับ กดบวกกดไปเรื่อยๆ สีก็เปลี่ยนเห็นไหมฮะนี่อมม่วงฟ้าบนี่อมชมพูนะฮะอมชมพู สีบานเย็นฟ้าบ ไปแดงเนี่ยนะแดงแล้วครับแดงแดงแจ๋แดงส้มนี่แดงส้ม ส้มส้มอ่อนลง ส้มบางมด ส้มบางลำพู ส้มบางนา <laughs> เหลืองลงมาเรื่อยๆนะฮะจากเหลืองไปไหนครับ เขียวสิครับ เขียวเขียว เขียวไปเรื่อยๆป๊าบป๊าบป๊าบนี่นะฮะไล่ไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะปรับเลยครับ 16 ล้านสีคูณกับความเข้มเข้าไป กลับมาเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมเห็นไหมครับ นี่ อันนี้คือโหมด RGB หรือว่า HSI อีกโหมดหนึ่งคือ Effect โอ้โห Effect เขาเยอะมาก นี่ Effect Storm นะฮะ นะผมไม่ได้เรียงนะฮะไปไล่ไปเรื่อยๆนะครับ Effect Storm แล้วก็รถตำรวจครับ Police Car แล้วก็มีทีวีแต่ละอันเนี่ยสามารถปรับค่าของเอฟเฟกได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมฮะปรับค่าได้อีกอ่ะ จะเอาสีแสงอะไรนะฮะได้หมดเลยโอ้โหแบบลงลึกมากละเอียดมากครับนะฮะโหมดของเขาละเอียดมากไปนี่อันนี้เป็นปาปารัสซี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็น candle หรือว่าไฟนะครับเราก็สามารถปรับค่ารายละเอียดได้อีกนี่ดิสโก้นะครับนี่ฮะลองกดสวิตช์ลงมาดูนะครับนี่ลงมาจะเอา dim มากน้อยแค่ไหนจะเอา color เป็นโทนไหนปรับ speed ของเอฟเฟกได้ด้วยถือว่าละเอียดมากนะไฟดวงนี้น่าสนใจมากสว่างละเอียดเก่งแล้วทำได้หลายอย่างราคาไม่แพงด้วย 3,100 บาท อันนี้หลอดไฟเสียนะครับอันนี้เป็น firework ดอกไม้ไฟนะครับแล้วก็เป็นระเบิดอันนี้เป็นช่างเชื่อมเชื่อมเหล็กอันนี้ก็เป็น Hue Loop ความน่าสนใจของเขาคือเอฟเฟกเนี่ยไม่ได้ทำเอฟเฟกกับสีอย่างเดียวนะครับมี Hue Loop มี CCT Loop ด้วยนี่เป็นไง มี CCT loop ด้วยนะ แล้วก็มี intensity loop อีก โอ้โห คือเอฟเฟกเนี่ยเยอะแล้วก็ละเอียดนะฮะ มี CCT flash มี Hue flash เนี่ย คือคุณอยากได้แฟลชสี แฟลชขาว แฟลชโทนเหลือง แฟลชโทนไหนทำได้หมดนะฮะ modify ได้หมดเลย เยี่ยมมากนะแล้วก็อันนี้เป็นกระพริบนะฮะ เป็นแบบว่าหัวใจเต้น CCT pulse เยอะครับ 15 อัน สุดท้ายเลยนะครับ คุณกดโหมดอีกทีหนึ่งมาที่เมนู มี Channel อีกด้วยครับ Channel นี้คือเราสามารถ Memory เอาไว้ครับว่าคุณตั้งค่าไฟไว้แบบไหน คุณอาจจะตั้ง RGB สีที่คุณต้องการเอาไว้ แล้วกด Memory เอาไว้นะครับ Channel เขามีเยอะมาก ผมกดบวกให้ดูครับ นี่ฮะโซไปเรื่อยๆนะฮะเป็นร้อยครับ mem ได้เป็นร้อยๆนะครับ เป็นร้อยๆ channel นี่เห็นไหมฮะโอ้โห อยากจะ mem รูปแบบไหนก็ mem ไว้เลย แล้วก็เลือกขึ้นมาจำให้ได้เถอะว่าเบอร์ไหนเป็นอะไร สุดยอดมากนะฮะ นี่คือไฟที่สุดยอดมากๆเลย เป็นไงครับคุณผู้ชม ไฟตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้ NANlite PavoTube 2 6C นะครับ เป็นไฟดวงเล็กๆ ที่เอาไว้เสริมให้งานคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพ มีลุคที่ดูดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ราคาไม่แพงด้วยครับ 3,100 บาทเท่านั้นเองนะครับ เขาจัดจำหน่ายโดยบริษัท COBMedia นะครับ เวลาซื้อให้สังเกตสติกเกอร์ของ COBMedia นะครับ คุณจะได้รับการประกัน 1 ปีเต็ม แล้วก็มีบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลย หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์กล้องทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น Zoom Camera Big Camera นะครับเทพแกดเจิตก็มี <laughs> ไปซื้อได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะนี่คือไฟเสริมที่หลาย ๆ คนผมว่าดูแล้วน่าจะอยากได้